ว่ามาอยู่เนี่ย เออเขามานะพี่ปอนเดี๋ยวในตอนนี้ละ ผู้สื่อข่าวไปไทยกอกเลยพอเข้าไปชิดไปเลยครับ ให้เจ้าให้คุณกู้เพิ่นไปไหวแป๊บเดียว เขาเขาเขาขวาไปเลยครับชิดชิดไปเลย
จอดเลย
กระทง
ภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนะมัสสา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมา ครูมหาราช ครูสุวรรณธรรมาจารย์เจ้าอาวาสวัดโนนสะอาด ภายใต้การปกครองของท่านพระครูสุวรรณธรรมวงศ์เจ้าคณะตำบล วันนี้ไปรับสัญญาบัตรพัดยศมามารับมาถวายหลวงพ่อ สมเด็จพระ
ขอทานนะครับในการจราจรที่หน้าวัดนี้ครับ
พระครูวัดสาและ มาลูกหลานเขียน
สัญญาบัตรพันยศของพระครูสุวรรณธรรมจารย์ นะครับ ซึ่งเป็นพระครูสัญญาบัตรพันยศรับมาใหม่ๆซิงๆเออถึงกินผะเหลียงหวยหวยอยู่ตรงนี้ นะครับ เออ รับมาใหม่ๆเลยตั้งขบวนเพื่อ อนุโมทนาสาธุการเลยครับ นี่เพื่อพระครูคนใหม่องค์ใหม่รองเจ้าคณะตำบลขอนแก่นเฮานะครับเข้ามากราบไหว้ ครับผู้ใดถ้าผู้ใดเป็นเสียงได้ยินข่าว ขอยกมือ นะครับอยู่ข้างกันครับ เออแสดงความยินดีแสดง
นะครับ
พระครูวันธรรมาจารย์ อ่า พระครูยังพ่อมีอายุ อำเภอเมืองเหนือเก่าเจ้าคณะที่เป็นรองเจ้าคณะจังหวัดแล้ว พวกนักเพื่อที่ปิดท้ายขบวนขบวนทุกคนนะครับ ข้างหน้าเคลื่อนเลยขึ้นหน้าเคลื่อนเลยนะครับเออโอ้โหนี่ตีไป ไปเรื่อย นะครับร่วมรถแห่ จะขบวนครับนะครับ ขบวนเข้าเคลื่อนได้ครับ ปิดท้ายด้วยขบวนของท่านของสารวัตรใน ขออภัยพี่น้องนะครับในการใส่ ยวดย่านการจราจรในช่วงนี้ไปถึงวัดโนนสะอาดนะครับ เพื่อเป็นกุศลและเพื่อความปลอดภัยจึงที่บวนแห่สัญญาบัตรพัดยศของเจ้าอาวาสบ้านโนนสะอาด ซึ่งเพิ่นได้สมณศักดิ์ครับเป็นพระครู สุวรรณธรรมาจารย์
การท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับในส่วนของขบวนแห่ก็มาถึงแล้วนะครับขอกราบ อนุญาตนะครับอ่านรายนามพระจังหวัดร้อยเอ็ดพระครูปริยัติวัฒนโชติรองเจ้าคณะอำเภอเมืองร้อยเอ็ดพระครูปิยปิยชัยกิจจานุกูลรองเจ้าคณะอำเภอเมืองร้อยเอ็ดพระครูคัมภีร์สราภิวัฒน์เจ้าคณะตำบลสาสมบูรณ์เขตสองใหญ่เขตหนึ่ง พระครูจารุธรรมาธิรัตน์เจ้าอาวาสวัดชลทานอุดม พระครูวาปีปัญญาภรณ์เจ้าอาวาส วัดน้องสินพระครูสุตตะธรรมวงศ์เจ้าคณะตำบลขอนแก่นเขตหนึ่ง นะครับท่านที่สองพระครูมหาธรรมบาลมุนี ท่านที่สามพระครูปริยัติวัฒนโชติท่านที่สี่พระครูปิยชัยกิจจานุกูล ท่านที่ห้าพระครูคัมภีร์สราภิวัฒน์ ท่านที่หกพระครูทิติยานธรรม ท่านที่พระมหาสากลสุสุพรเมธีด็อกเตอร์ พระครู ศรีรัศรา
มวนครับ ขอบพระคุณในรถทางหลวงนะครับ อ่า แห่ออกไปเลยครับแห่ เอาออกมาแล้วนะครับ กล้องน้ำถ่ายรูปน้ำเป็น อนุสรณ์ไว้นะครับ อ่าเป็นเกียรติประวัติผู้ท้ายกล้องก็ได้นะครับ ศรัทธาตั้งศรัทธาบุญจาก หลายนะครับเพราะมันจะเช่าต้องสะอาดเพราะว่าจะเป็นพวกกันครับ ที่นาขึ้นไปแล้วครับให้ลงไปครับของงานครับ เพราะว่าขอบพระคุณนะครับเพราะว่าจะเป็นรถบอลเพราะว่าจะเป็นรถของพอเอ ท่านพระอาเรียครับขอบพระคุณนะครับรถตู้ขบวนสี่ท่านตกแต่งผ่ายังโคตรรู้ครับ อันนั้นคือผู้คน เป็นผู้แต่งผ่าประดับผ่าเส้นขึ้นนะครับเอาผมรู้ งามพองามพอถึงไม่งามครับ อ่าเอานาครับ ท่านใดไปดูไปทั้งโบสถ์แล้วก็ญาติธรรมทั้งหมดทั้งปวง ขึ้นไปทั้งโบสถ์เบิดรถที่จอดไว้นี่ เสียวแต่คนยางอ้อมโบสถ์สามล้อเอาขึ้น บัดนี้เด้อ พระสงฆ์องค์มา ผู้สื่อข่าวกับไพ่ต้องลองนั่นแหละครับ ให้เขาใจตามนี้นะผู้ที่มาด้วยกันชุดขาวปกติขาวลงรถไปหรอไป ไปถึงชั้นกระบวนพึ่งโบสถ์นั่นละยางอ้อมโบสถ์ สามรอบโอ้ยจะเป็นงามเลย ไฟหลังคาโบสถ์เปิดได้ว่าเนี่ยนุ่มๆได้แบบนี้ยัง เอาเอาเอา เอาเรียนเชิญครับเรียนเชิญนะครับการนิมนต์พระคุณเจ้านะครับลูกไหนที่ขึ้นไป แม่เพื่อเพื่อเป็นเกียรติเป็นมงคลในชีวิตสามรอบครับ พักยศนั่นแหละครับเหรียญยกยกพักยศกับฝีมือบอด ไปละตั้ง เธอกินปะเหลืองไว้ไว้กับไม่บ่ไม่กับแห่นี่แหละครับชุดสวยๆญาติท่านต่างๆครับสายบุญ ขึ้นไปยกขบวนกับแห่ครับ จากทางท่านที่เขาพิธีทางศาสนาเข้าพิธีทางคณะสงฆ์ เอาเรียนเชิญนะครับเอาให้หนึ่งรอบแล้วนะหนึ่งรอบแล้ว แต่หลังจากนี้แล้วสิผิดเพียงเถอะเนี่ย ขอบพระคุณทุกๆตรงไปเลยเพื่อความสะดวกเอาตรงไป จัดรถจัดรถให้ดูดูดีๆเอาเอา รอบหนึ่งผ่านไปแล้วเด้อรอบสอง ตามเข็มนาฬิกาแล้วครับ นี่เวียนตามเข็มนาฬิกาครับ งานมงคล เอาเรียนเชิญกันเลยสะดวกยังยกมือนำ นี่คือขบวนสัญญาบัตรพัดยศของพระครูสุวรรณธรรมาจารย์ นะครับ รับมาใหม่ๆจริงๆนะครับ ได้รับเมตตาได้รับ อันนี้พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ของสูงนี่ครับสูงสุด เหนือเก่าเหนือกระหม่อมแล้วครับ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องผู้ที่มีส่วนร่วมในงานบุญนี้ อาจจะเป็นผู้โชคดี เป็นผู้ห่างต่างมีความเจ็บกับว่ามีนะครับ สุขีตลอดไปนะครับในร่วมบุญมื้อนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่งานมงคล เราไปดูไหนเนี่ย ดูในผู้สังผู้ใดมาร่วมมือนี้นะครับผมได้นั่งถึงไหนก็ตามนะครับเพราะว่าจะเป็นผู้สื่อข่าวแจ็คไข่แดงของเราก็เลยไปด้วยนะ ขอบพระคุณเลยนะครับนั่นมันเป็นผู้มาหลอดผู้สื่อข่าวหลายๆจะเริ่มจะเริ่มนะถึงเราจะไปเลยแล้ววันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ขอบพระคุณครับเสียงก็ติดใส่ท่านแห่เลยครับนี่แหละน้ำนั่นน่ะ เออเอาน้ำเสิร์ฟเพิ่นแน่นั่งอยู่บนติ่งนี่บาทต่างๆเอาของกี้กับว่าของกี้กับมีแล้วเอาสมมติเอามีลงท่านแล้วครับของกี้แล้วพี่น้องที่เฮ่มากจากลาลาไม่เมย เออมีของกี้ได้มือนี่ได้ ตั้งทีสามตอนรับไปแล้วเอาเอาเห็ดเอาครับได้บุญกุศลของขึ้นบุญศาลานะครับกราบนิมนต์เลยนะครับ พระครูหลายท่านหลายองค์แล้วนะครับหลายรูปแล้วมาถ่ายุทธนาบ่ายสาม เพราะว่ารถซะเอาลองแล้วก็ได้กิน เอาเรียบร้อยไหมครับเรียบร้อยทั้งนี้ก็สิบชั่วโมงหมดเด้ อันชุดปกติครับหาแนวไปสวดนะครับผมกี้กันกินได้ว่าเหรอ สิทธิ์ครับเบิ่งแล้วศักดิ์สิทธิ์เป็นตะขังอยู่ โมทนาบุญนำเด้อสาธุสาธุครับผู้ใดมารวมโลกงานต่างๆบ่ได้เอ่ยถึงว่าสิเป็นเขากี้ มีก๋วยเตี๋ยวบ้างเออ นมก็มี เป็นกุศลกันหลายๆครับสะอาดในตำบลขอนแก่นนะครับกันว่าน้องสะอาดเห็นหยังขึ้นเนี่ย พระเจ้านึกรถครับในตำบลขอนแก่นครับ เป็นบ้านที่หลอมใจเป็นหนึ่งเดียวศรัทธาท่านเดียวอีหลีอีหลอ ได้รับการรวมก็บอกเด้อ
แล้วแล้วครับ
เอาแล้วแล้วก็ขอเงียบเสียงท่านนี้ขอบพระคุณหลายๆนะครับให้จัดการท่านเพิ่นเลยขอบพระคุณเยอะแยะนะครับหนุ่มโจก็จะ
ครับ
อวยเสียงออก
ขอบคุณ นะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นพิธีที่เจ้าคุณท่านนะครับได้ รับพระราชทานทินนามใหม่นะครับเป็นพระครูสุวรรณธรรมาจารย์นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสนี้ ท่านที่เดินทางมาถึงแล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับนั่งได้พักกันสักครู่นะครับดื่มน้ำเย็นๆนะเดชพระคุณนะครับพระครูสุวรรณธรรมาจารย์นะครับก็ได้ทำนำคณะศิษยานุศิษย์นะครับแล้วก็ญาติธรรมนะครับทุกท่านวัดพุทธวนารามนะครับวัดป่าวังน้ำเย็น นะครับจังหวัดมหาสารคามก็ได้รับพระราชทานนะครับในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับไปกราบสักการะนะครับนมัสการพระประธานประจำอุโบสถนะครับและก็พระนาคปรกนะครับขณะนี้ก็ได้ขึ้นสู่ที่ ศาลาการประเรียนนะครับวัดบ้านโนนสะอาดนะครับตรงนี้ก็เราจะได้เข้าสู่พิธีการต่างๆต่อไปนะครับอันนี้ทางด้านของพระเดชพระคุณพระครูสุวรรณธรรมาจารย์นะครับกำลังทักทายทางด้านของโยมแม่นะครับจากบ้านน้ำแดงนาเชือกนะครับ สมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาขอนแก่น อำเภอเมืองร้อยเอ็ด หรือจรชท ในราชทินานามที่ พระเวลาเจ็ดนาฬิกา เดินทางจากวัดโนนสะอาดนะครับสู่วัดพุทธวนารามวัดสามสิบนาที เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาโดยประมาณนะครับขบวนอัญเชิญสัญญาบัตรพระเดชพระคุณพระครูสุวรรณธรรมาจารย์นะครับแล้วก็ได้ประกอบพิธีนะครับถวายพระบรมฉายาลักษณ์นะครับและเปิดโดยถวายราชถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับและถวายความเคารพ ข้าราชการเครื่องแบบปกติขาวอัญเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรยืนตั้งแถวตามลำดับ ประธานอ่านสัญญาบัตรแล้วนำสัญญาบัตรพัดยศผ้าไตรถวายประธานสงฆ์เพื่อมอบแด่พระครูสุวรรณธรรมาจารย์ พระสงฆ์สมณศักดิ์สิบสองรูปเจริญชัยมงคลคาถา พระสงฆ์สิบสองรูปทักษิณานุปทาน หลังจากนั้นนะครับคณะเจ้าภาพก็จะได้ถวายปัจจัย และเครื่องไทยธรรมแด่พระคุณท่านตามลำดับต่อไปจนเสร็จพิธี นี่ก็คือในส่วนของกำหนดพิธีการนะครับในบนศาลาการเปรียญแห่งนี้ครับ กราบนมัสการพระเดชพระคุณ พระครูโสภณสราธิมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตร้อยเอ็ด ในระดับต่อไปนี้จะเป็นการ พระคุณพระครูสุวรรณธรรมาจารย์ ถวาย สักการะพระเถระ นะครับก็จะได้ถวายแด่พระเดชพระคุณนะครับตามลำดับนี้เลยนะครับ พระครูโสพลสราธิการหลวงปู่ขำเกสาโรพระอุปัชฌาย์นะครับของพระครูสุวรรณธรรมาจารย์
มาอะไร เอามาอะไรมาด้วย
ใช่ไหมครับ
ครับพระผู้สวรรค์ ธรรมาจารย์มานี่ครับครับบ่มีพระอุปสาก็บ่ได้ครับผมบ่ได้เป็นครับ เอ่อระลึกนึกถึง
มา อิมินาสกาเลนะ กาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สาวายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา
ตัสสะภะคะวะตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
นะโมตัสสะภะคะ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัม
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉาสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ครับในลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการประกอบพิธี ทางด้านของการ ฉลองสัญญาบัตร ยืนขึ้นทุกคนเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะปกติข่าวนะครับ
วัดโนนสะอาด จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นพระครูสุวรรณธรรมาจารย์ ขอพระคุณท่าน เอาธุระพระพุทธศาสนาเป็นภาระศาสนาเทิน ตั้งแต่วันที่ สาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีที่ แปด ในรัชกาลปัจจุบัน
อ่านให้อ่านให้ครบ ผู้รับสนองผู้รับการทำไมไม่อ่าน ไม่มีเหรอ
โมเลสักยานัง วัฒโนเอวังตวังวิชโย อิชยาสุชยมังคะเลอปลา สังเกสีเสปทวิโปกะเลอภิเสเก ตานังอาคาปะโตปโมตติสุนาคาตัง พลังสุปาปาตา ทางพามจาริกินัง สามังปเนเท ตตวานลภาตาเท จันติเตสังโฆปัสสโมสุโข สัพเพสัตตามรันติ ตาเทวังมริสามินาทิเม
ก็กราบอนุญาตอ่านรายนามญาณธรรมเจ้าคณะตำบลแคนใหญ่เขตหนึ่งวัดธรรมจารีนิวาส พระครูจารุธรรมาภิรัตน์เจ้าอาวาสวัดจุลทานอุดม วัดจุลทานอุดมบ้านดอนทอง พระครูวาปีปัญญาภรณ์เจ้าอาวาสวัดหนองคุณแม่นุชนาถปุรณะ คุณแม่นุชนาถปุรณะนะครับถวายแด่พระครูโสพลสราธิกาวิทยาลัยมหาปทุมราชวิทยาลัยวิทยาเขตร้อยเอ็ดนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการถวาย ปัจจัยแด่พระคุณท่านนะครับ องค์เจริญชัยมงคลคาถา นะครับพร้อมกับเครื่องไทยธรรมนะครับตามลำดับเลยนะครับหนึ่งคุณแม่อนงธุรกิจองค์ที่สองคุณศิริยากรวโรรสองค์ที่สาม คุณแม่เป็นศรีนาเวียองค์ที่สี่ คุณแม่นันทพรแก้วขอนแก่นถวายรูปที่สิบเอ็ด คุณบงกฎเกษมทรัพย์ถวายรูปที่สิบสอง ถวายพร้อมกันช่างภาพจะได้บันทึกภาพนะครับ โปรดเข้าใจด้วยนะครับช่างภาพส่งเสียงดัง คุณขออภัยครับคุณครูไพฑูรย์คุณครูอรพินทินสุดถวายรูปที่หนึ่ง คุณแม่บุญเรืองสังคมณีและคุณแม่สมหมายออกนำไทยถวายรูปที่สิบสองสำหรับองค์ทักษิณานุปทานนะครับด้าน หน้า ป้ายรับสัญญาครูสุวรรณธรรมาจารย์นะครับ และในส่วนของผู้ที่ถวายเครื่องไทยธรรมเตรียมไว้พร้อมด้วยนะครับสิบสองท่าน คุณแม่นุเจต นะครับ ท่านที่หนึ่งครับขอเรียนเชิญคุณแม่ดาวเรืองบัวแดงนะครับถวายรูปที่หนึ่ง ท่านที่สองสิบเอกประทวนสุภดลถวายรูปที่สอง ท่านที่สามคุณครูสาวภาจันทอุ่นเบ้าถวายรูปที่สาม คุณแม่เจียงคำถวายรูปที่สิบคุณนเรศดาดวันดีถวายรูปที่สิบเอ็ดคุณแม่สิริวิมลทวีศรีถวายธรรมพระสงฆ์ทักษิณานุปทานนะครับขออนุโมทนาในบุญกุศลของท่านทุกๆคนนะครับที่ได้ ร่วมเจตจำนงนะครับถวายปัจจัยแด่พระคุณท่านนะครับถ้าทุกๆรูปนะครับบางท่านอาจ
จากกิเลสตรัสรู้ชอบได้ในพระองค์เอง ขอน้อมถวายความเคารพพระเดชพระคุณผู้เป็นประธาน ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณผู้เป็นพระบูชาของท่าน พระครูสุวรรณธรรมาจารย์โส เป็นวงและความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัดใหม่ๆ พระเดชพระคุณพระครูสุวรรณสรานุกิจ แล้วก็มีรองเจ้าคณะจังหวัดที่ดูแลที่พักสงฆ์ของคณะใหญ่ นั้นอีกหนึ่งรูปท่านก็มานั่งอยู่ตรงนี้คือ พระครูมหาธรรมวิมานมุนี ก็ ลอง